วันนี้วันอาทิตย์ที่ 6 เดือน 4 ปี 68 64 68 เป็นวันทำการศึกษาวิชา อายตนยมกะ กาล4 ปุคคโลกาสะ ณ อชว วันนี้เราจะศึกษาคู่ รูขอไข่จักขารูปา หนังสือหน้า 227 เอกสารหน้า 33 สันนิษฐานจักขากำลังเกิด ก็ต้องเป็นขาเกิดและภูมิที่จักขาเกิดได้ คือ กามขาเกิดรูปขาเกิด ถามหน่อยว่าในรูปมีสุทธาวาสขาเกิดด้วยไหม มี สังสยาท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ รูปาไม่เคยเกิดก็ต้องเป็น สุทธาวาสขาเกิดดึงไป สังสยาท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่ รูปาก็เคยเกิดก็ต้องเป็นกามรูปเว้นสุทธาวาส รวมเป็นปัญจขาเกิดดึงไป ไปดูวิสัชนากันต่อ องค์ธรรมบทเดียวได้สุทธาวาสขาเกิดเอาวันนี้หลวงพ่อมาด้วยเหรอ นวัตการครับผมไม่เห็น หลวงพ่อมานะวันไหนมาก็คือวันที่มา วันไหนไม่มาเนี่ย หลวงพ่อวันไหนไม่มาแปลว่าไม่มานะ แต่อย่าเพิ่งไปนะหลวงพ่อนะ หลวงพ่อขยันนะโยมรัศมี หลวงพ่อเดินมายกมือไหว้บ้างเปล่า ไม่เลย ขยันนะ ไม่ธรรมดานะ โยมวันเคยไหว้หลวงพ่อเปล่า ไม่เคยไหว้หรือเปล่า ต้องไหว้นะ เจอพระนี่ต้องไหว้ไว้ก่อนนะโยมพงษ์พัฒน์นะ โยมพงษ์พัฒน์นี่ยังไม่เคยบวชนะ บวชปีนี้แล้วไหมเพื่อนๆจะได้ยกมือไหว้
บวชแล้วไม่ใช่เหรอ บวชแล้ว
เอาไปดูวิสัชนา สุทธาวาสขาเกิดเราวิสัชนาว่า สุตตาวาสังอุปปัจจันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทได้ปัญจขาเกิดก็จริง แต่เราไม่ได้วิสัชนาว่าปัญจโวการังอุปปัจจันตานังนะ เราวิสัชนาตามกรรมหนึ่ง แล้วก็มีคำนำหน้าว่าอิตเรสังด้วยเพื่อให้รู้ว่าเว้น สุทธาวาสขาเกิด แล้วเราก็วิสัชนาเต็มๆว่าอิตเรสังสัจจกุกานังอุปปัจจันตานัง สังเกตให้ดีๆนะเพราะตอนสอบเนี่ย จะพลาดตรงนี้ อิตเรสังสัจจกุกานังปัญจโวการังอุปปัจจันตานังบ้าง อิตเรสังปัญจโวการังอุปปัจจันตานังบ้าง ถ้าบ้างสองบ้างอย่างนี้ก็ตัดงองูออกไปเลยโยมรัศมี โยมวันหัวเราะนะ โยมรัศมีรู้ป่ะ ถ้าบ้างสองบ้างอย่างนี้ตัดงองูออกไปเป็น อ๋อโยมรัศมีใช้ได้ โยมมะลิโยมรัศมีนี่ใช้ได้เลยนะ อยากถามอะไรถามผ่านโยมรัศมีได้เลยนะ โยมมะลิใช้ถามได้
ไม่ค่อยที่สงสัยเลย
นะ โยมมะลินี่เหน็บเก่งนะเขามีแต่ร้อยมะลินี่โยมเหน็บมะลิแล้วเนี่ย โยมมะลิเหน็บหรือเปล่า วันนี้เรื่องเหน็บ โยมมะลิหัวเราะดีนะ โยมในขณะเดียวกันโยมรัศมีก็ไม่ถือสา ใช่ไหมโยมรัศมีไหม ต่อไป ปฏิปุ เดี๋ยวปีหน้าไปเรียนกับอาจารย์ประชานะ ปีหน้า ถ้าไม่อยากออกจากห้องนี้ก็เจาะ ทีละเจาะ ฝา เดินผ่านไปเลย หนังสือหน้าเดิมเอกสาร30สันนิษฐานรูปาเคยเกิด ก็ต้องเป็นภูมิที่รูปาเกิดได้คือกามรูปอาสัมแต่ที่รูปต้องเว้น สุทธาวาสถามว่าเว้นทำไมตอบว่า เพราะมันเป็นอดีตเนี่ยเราจะตอบแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าความหมายลึกๆก็คือในสุทธาวาสเนี่ยไม่มีใครเคยเกิดซ้ำในชั้นเดิม ใช่ไหมถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์ในชั้นที่มีชีวิตอยู่พอตายแล้วก็ต้องเลื่อนชั้น เหมือนใครนะเวลาตายแล้วก็เลื่อนชั้นให้ เพราะตายในหน้าที่ โยมวัน พระอนาคามีถ้าตายในสุทธาวาสนะโยมพงษ์พัฒน์เขาเรียกว่าตายในหน้าที่ พอตายปุ๊บก็เลื่อนชั้น ถ้าโยมพงษ์พัฒน์อยากจะอยู่สุทธาวาสทุกชั้นโยม พงษ์พัฒน์พอไปเกิดเป็นอนาคามีในพอไปเป็นอนาคามีตายแล้วไปเกิดในสุทธาวาส โยมพงษ์พัฒน์ก็ไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะอยู่เฉยๆถึงเวลาตายก็เลื่อนชั้น สุดท้ายก็เลื่อนไปถึงชั้นสุดท้ายแล้วค่อย ไปเป็นพระอรหันต์ตายเอาชั้นสุดท้ายนั้น ดีไหม แล้วก็อวดได้จะไปอวดใครทีนี้อวดอนาคามีด้วยกันหรือว่าอวดพระอรหันต์ด้วยกัน มันต้องอวดอนาคามีด้วยกันแล้วไปอวดเขาทำไมเขาก็เหมือนเรานั่นแหละเขาก็ตายมา เกิดมา5ชั้นใช่ไหมมาตายในชั้นสุดท้าย แต่ถ้าพูดถึงความจำเป็นไหม ที่จะต้องเกิดในสุทธาวาสครบ5ชั้น ไม่จำเป็นนะจำเป็นไหม ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นวันนี้มีทุเรียนนะทุเรียนระยองมั้ยเนี่ยคุณครู
ค่ะ
ใช่ทุเรียนระยองไหม
ใช่ค่ะของขายระยองค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเขาขายประจำตลอดปี
นี่ก็ตอบอย่างไงคุณครู เดี๋ยวจะให้โยมพงษ์พัฒน์กล่าวคำว่าสวัสดีครับคุณครูเนี่ย เรียกเพราะอาตมารู้เป็นคุณครูเนี่ยโอ้โหไปนึกถึงตอนเป็นนักเรียนนะ อาตมาเป็นหัวหน้าห้องนะจะบอกให้นะคุณครู พอคุณครูเข้ามาปุ๊บลุกขึ้นยืนใช่ไหม สวัสดีครับคุณครูนะอาตมานำเลยนะ แล้วก็เวลาจะกลับบ้านเนี่ยต้องเข้าแถวหน้าห้องกันไหมเริ่มไหมรุ่นเราเอาไหม ตอนกลับ เข้าแถวหน้าห้องเหมือนตอนเป็นนักเรียนนะ แล้วให้คุณครูนี่เป็นหัวหน้าห้องเลยนะ ตรวจเช็คแถวก่อนนะ ครบแล้วก็มารายงานอาตมาครบแล้วค่ะกลับได้ พอเดินลงก็เดินลงเป็นแถวอีกนะผู้ชายเดินฝั่งโน้นผู้หญิงเดินฝั่งนี้ โยมพงษ์พัฒน์ว่าไง เห็นด้วยไหม เห็นด้วย อ้าวไปต่อไปต่อนะ อะไรนะ โอ้โยมมันบอกว่าต้องงดทุเรียน ก็เขาถวายแล้วต้องรับไว้ก่อนไงใช่ไหม คนครูจะได้บุญไงส่วนฉันไม่ฉันเรื่องของฉัน โยมมันมาบอกว่าหวังดีท่านต้องงดทุเรียนวงเล็บว่าเพราะท่านเป็นเบาหวาน แต่ว่าถ้าอาตมารับประทานโยมมันก็ไม่รู้ ใช่ไหม แล้วแต่ถ้าท่านอยากเป็นเบาหวานน้ำตาลเยอะๆท่านก็ทานไป โยมวันนะโยมวันเขาหนทีนะ ถ้ามีอย่างนี้ทุกวันนี่ก็โอเคนะตอนนี้มีวันเดียวใช่ไหม ของเรามีวันอยู่วันเดียว อ้าวไปต่อไปต่อเมื่อกี้รูปาเคยเกิดต้องเป็นกามเป็นรูปเป็นอสันแต่ที่รูปต้องเว้น สุทธาวาสถามหน่อยว่ามากี่ขา ตอบว่าสองขาถามว่าเพราะอะไรตอบว่าเพราะพูดเรื่องอดีต ใช่ไหม อดีตของคนสองขา ถ้าพูดเรื่องอดีตก็ต้องพูดถึงเรื่องอดีตของคนขาเกิดด้วยของคนขาตายด้วยแต่ส่วนใหญ่เราจะมองว่าถ้าเป็นอดีตต้องสองขา แต่องค์ธรรมเขาหมายถึงปัจจุบันนะสังเกตให้ดีๆนะก็ตามว่าคนที่กำลังเกิดและกำลังตายอยู่ในกามในรูปปัจจนิก หนังสือหน้า252เอกสารหน้า35สันนิษฐานจากกามไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องเป็นกำลังตายคือสังจะ บกพร่องสามคนเกิดไม่ได้ในอสันหรูป สังสยาต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ รูปาเคยเกิดก็ต้องเป็นภูมิที่ รูปาเกิดได้พอไปดูที่สันนิษฐาน ในสังจะ มีกามขาตายรูปขาตาย อสันขาตาย ในบกพร่อง ซึ่งกำลังเกิดอยู่ในกามก็ได้ ในกมด เนี่ยได้เฉพาะอสันขาเกิดก็ไปรวมกับอสันขาตาย สรุปว่าขาตายขาเดียวเนี่ย ได้กามรูปขาตายรวมเป็นปัญจขาตาย ส่วนบกพร่องขาเกิดซึ่งกำลังเกิดอยู่ในกามก็ได้ด้วย ส่วนอสันจะได้สองขาขาตายได้จากสังจะ ขาเกิดได้จากกมด รวมเป็นสองขา ส่วนองค์ธรรมสองบทดูจากสังตยะท่อนที่สอง สังตยะท่อนที่สองต้องการองค์ธรรมที่รูปาก็ไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นสุทธาวาสแต่ถ้าเราจะดูให้เราดูที่องค์ธรรมของสันนิษฐานว่ามีสุทธาวาสไหม พอไปดูแล้วสุทธาวาสอยู่ในกลุ่มสังจาก็แปลว่าได้สุทธาวาสขาตาย ไปดูต่อภูมิที่รูปาเกิดไม่ได้ก็ต้องเป็นอรูปในสังกัดก็มีขาตาย ในกมดก็มีขาเกิดสรุปว่าอรูปได้กี่ขา ได้สองขา ไปดูวิสัชนากันต่อ องค์ธรรมบทเดียวมีสามชุด ชุดแรกปัญจขาตายวิสัชนาว่า ปัญจโวการาจวันตานัง ชุดที่สองเป็นจักขาบกพร่อง ต้องวิสัชนาว่าอาจกุกานังกามาวจรังอุปปชันตานัง ส่วนชุดที่สามเป็นอสันสองขาเราจึงวิสัชนาว่าอสัญญาสัตตานัง ไปดูองค์ธรรมสองบทซึ่งมีอยู่สองชุดชุดแรกสุทธาวาสขาปรินิพพาน เราก็เลยวิสัชนาว่าสุทธาวาเส ปรินิพพานตานัง อีกชุดหนึ่งเป็นอรูปสองขาเราจึงวิสัชนาว่า อรูปานัง อ่านพร้อมกัน ยัสสะยัตตะจักกายตนานุปัสสติตัสสะตัตตะรูปายตนานุปัสสิตาติจักกายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดรูปายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาปัญจโวการาชวันตานังอาจักขุกานังกามาวจรังอุปปัสสันตานังอสัญญาสัตตานังเตสังตัตตะ จักกายตนานุปัสสติโนจักเตสังตัตตะรูปายตนานุปัสสิตะสุตตาวาเสปรินิพพันตานังอารูปานังเตสังตัตตะ จักกายตนังจะนุปัสสติรูปายตนังจะนุปัสสิตะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในปัญจโวการภูมิ บุคคลที่จะถูกเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดไปต่อ ไปต่อปฏิปุหนังสือหน้าเดิมเอกสาร36สันนิษฐานรูปาไม่เคยเกิด ก็ต้องเป็นสุทธาวาสสองขากับอรูปสองขา สุทธาวาสมาในนามมกส รู้จักไหมมกส ส่วนอรูปมาในนามมก
ไม่เกิดซ้ำถูกแล้ว
กมด ยงวัน ยืนทำอะไร ทำไมไม่เขียน สุทธาวาสเขียนเฉียง สุทธาวาสมาในนามมกสถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว
ไม่เกิดซ้ำถูก
โยมวันไม่เขียนนะมกส
ไม่เกิด
มกสไม่เกิดซ้ำ
โอ
จุดด้วยจุดด้วย ส่วนอรูปสองขามาในนามอมดเกิดไม่ได้ ใช่ไหม โอ้โห ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ อะไรนะ อะไรนะโยมรัศมี อะไรนะ ถามว่าอะไรนะ
อ๋อกมซ
ไม่เกิดซ้ำดีกว่า เขาอยากให้เป็นกมสนะเกิดไม่ซ้ำ เขาอยากให้เหมือนกับกมดไง ได้หมดแล้วเอาตามนี้นะไม่ได้นะ ไม่ให้เสียงคล้ายๆกันแล้วมันเพี้ยนได้นะ สังขยาตนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จากขากำลังเกิดก็ต้องเป็นขาเกิดและคงที่จากขาเกิดได้จึงได้ สุทธาวาสขาเกิดดึงไป สังขยาตนที่สองต้องการองค์ธรรมที่จากขาก็ ไม่ใช่กำลังเกิดที่แน่ๆต้องเป็นกำลังตายและเกิดไม่ได้ กำลังตายก็มีอยู่ในสุทธาวาสด้วยในอรูปด้วยแต่อรูปจะได้ขาเกิดเพิ่มอีกก็เป็นกมด ดังนั้นขาตายขาเดียวจึงได้สุทธาวาสขาตายดึงไปส่วนอรูปได้สองขาเพราะเป็นกมด ของจักขาด้วย ไปดูวิสัชนานะ องค์ธรรมบทเดียวได้สุทธาวาสขาเกิดเราจึงวิสัชนาว่า สุทธาวาสังอุปปัจฉันตานัง ส่วนองค์ธรรมสองบทมีสองชุดชุดแรกได้สุทธาวาสขาปรินิพพานเราจึงวิสัชนาว่า สุทธาวาเส ปรินิพพานัง ส่วนชุดที่สองได้อรูปสองขาเราจึงวิสัชนาว่าอรูปานังเดี๋ยววันสอบอาตมาจะเดินเข้าไปในห้องสอบแล้วจะไปขึ้นกระดานให้ ดีไหม โยมมาลีโอเคไหม
โอเคมากเลย
โอเคมากเลยนะแต่ว่าอาตมาไม่เคยขึ้นหัดกระดานไม่เคยหัดขึ้นกระดานไม่โยมรัศมีจะขึ้นกระดานไหมนะ จะขึ้นกระดานเป็นไหมนะเรื่องของเรื่องเขาจะมีกระดานให้เราหรือเปล่าห้องที่เราสอบอะใช่ไหม
สอบที่บ้านแล้วเอา อาจารย์ งาน อาจารย์พิมพ์แล้วส่งโพย
อ๋อให้อาตมาพิมพ์แล้วก็ส่งโพยมาจบ
ส่งไฟล์
โอ้ โยมมะลินี่นะไม่ธรรมดานะ
สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหม
เฮียไอรู้
โยมป้าติ๋มก็ เอาด้วยนะเรียกว่าให้ท้ายเลยเรียกว่าเกียร์ไอดูนะเพราะเกียร์ไอดูกูดไอเดียนี่นะเมื่อกี้
กองเชียร์
โอ้โหโยม นี่โยมป้าติ๋มพูดเองนะเกียร์ไอดูนะเมื่อกี้ได้ยินนะ
กองเชียร์
เป็นกองเชียร์นะก็ยังมานั่งด้วยกันใช่ไหม ว่าแต่ว่าโยมแม่โยม รู้ชื่ออะไรนะลืมชื่อไปเลย
เป็น
เป็นอะไรนะ เป็นสี ได้ยินนะที่อาตมาพูดแล้วหัวเราะกันนะได้ยินนะ นี่ก็ดูดีขึ้นนะปกติมือก็สั่นกว่านี้ จริงนะอาตมาสังเกต ก็เป็นกำลังใจให้นะให้โยมคนเดียวนะ